ครับพี่โมเกมพูดถึงเกมวันนี้ครับ
ครับผม ครับ ครับผมก็เกมวันนี้ก็สนุกครับผมแล้วก็เด็กๆทำได้ดีครับผมชื่นชมเด็กๆเลยนะครับผมหลังจากมีเกม เมื่อ วีคที่แล้วนะครับแล้วก็มีเกมกลางสัปดาห์ก็ได้เวลาของนักเตะที่มีโอกาสที่น้อยนะครับผมแล้วก็ได้ให้เขาได้โชว์นะครับแล้วก็มีบางส่วนนะครับที่ maintain หรือว่าดูแลร่างกายในเรื่องของลงไปเอาเอา match fit บ้างครับผมครับ
เดี๋ยวจะต้องเดินทางต่อเพื่อแข่งกับบุรีรัมย์ในวันพรุ่งนี้ใน
ครับ
รายการ ยู ยี่สิบสาม
ครับ
นักเตะจะมีอาการอ่อนล้าไหมครับ
ครับก็นักเตะ บางคนครับบางคนแต่ว่าเราก็มีเยาวชนของเรานะครับหรือว่านักเตะที่อยู่ใน squad ของทีมนะครับก็ ก็น่าจะมีในเรื่องของความมุ่งมั่นแล้วก็มีสภาพร่างกายที่ที่ดีอยู่บางส่วนครับผม
ครับสุดท้ายฝากแฟนๆหน่อยครับตามมาเชียร์ในการทีเดียว
ครับ ครับ ครับผม ก็ขอบคุณครับกองเชียร์ของเรานะครับที่มา support ของเราเหมือนเดิมครับเหมือนยี่สิบปีที่แล้ว <laughs> มากันเยอะมากครับแล้วก็พยายามจุดประกายแล้วก็ช่วยเหลือในเรื่องของกำลังใจกับเด็กๆในทีมของเราแล้วก็ทีมงานสตาฟแล้วก็ผู้บริหารของเราครับไม่ ไม่นิ่งนอนใจเลยนะครับพวกนี้เขา support อย่างดีนะครับหรือไม่ก็มาไม่ได้นะครับก็ช่วยเชียร์อยู่ทั้งบ้านตอนนี้เป็นนิมิตนิมิตหมายที่ดีครับในเรื่องของฟุตบอลของเมืองชลบุรีครับที่ทุกคนร่วมแรงร่วมใจกันจะไปสู่ลีกสูงสุดให้ได้ครับผม